I'm the baddest.
สวัสดีครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Frank PE กันอีกเช่นเคยกันนะฮะวันนี้นะครับเราก็ มาอยู่ในเกม Unreal นะครับไม่ใช่ฝากเสียเงินนะครับตอนนี้มันเป็นของเกมฟรีนะครับ ส่วนเสียเงินก็ เป็น Unreal Fight เฉยๆนะครับ Fighter ไฟวะไม่รู้กันนะฮะก็เกมนี้รู้สึกว่ามันจะสามารถเล่นกับอันนี้ได้นะครับผมนะสามารถแลนกับเพื่อนได้เป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับผม ไม่มีอะไรนะไปก็กด multiplayer แล้วก็เล่นผ่านไวไฟนะครับผมนะฮะ เราเล่น single player แล้วกันนะครับผมนะฮะ Survival หรือว่า VS AI เอา Survival แล้วกันนะเอาชีวิตรอดนะครับผมไม่มีตังค์ หัวแรกเลยแล้วกันมาVS Player อันนี้แล้วกันมา บับ เอาซื้อแล้วอ๋อมัน ถ้าเป็นเวอร์ชันเสียเงินนี่มันจะอันนี้ใช่ไหมมาเล่นนี้เลยแล้วกันนะไม่รู้ว่ากดตัวไหนเมื่อกี้นะครับผม นะฮะเป็นผมเกมที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ อันนี้สอนใช่ไหมมาสอนเลย เริ่มข้างหน้าครับลีลาสุดยอดนะเกมนี้ปึ๊บตีลังกาปึ๊บปึ๊บ X เตะ X เตะปับปับปับสามเหลี่ยม เดินข้างหน้ากดโอ ลีลา แค่น้อยหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อ โอ้จ้า ลีลาเย็ดแค่ นี่ ไปไหนกดโอ อีท่าอีกครับผม ท่าเยอะ เยอะเยอะเยอะนี่เอากดโอไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปข้างหลังกดโอครับ ชึบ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  นี่อีกดอกได้บ่ ปึ๊บ มีการสโลว์ด้วย นี่สองดอกครับผม กด X กด X นี่แตะสี่เหลี่ยมนี่มา เอ้ย โคท่านี่นี่นี่อาจจะมีครับผมงานนี้ เนี่ย นี่เนื้อ ตายตายนี่ ท่า นี่เป็นมึงเล่นฟีลลิ่งกันบ้างเนี่ยฮะ ชึบ ฟุบ ตีมาทำไมฮะนี่ ขอนี่นะตายซะ บอกเลยนะเกมนี้สะใจมากโอ้ย โอ้ย <laughs> ถอยนี้ถอยนี้ มาทำไมฮะมาทำไมฮะเจาะยางเจาะยางเจาะยางข้างล่างอันนี้ X คืออันนี้สามเหลี่ยมคืออะไรวะ สามเหลี่ยมต่อยนะฮะ ชุบ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วถอยถอยถอยนี่ มาสู้กับพี่น้องหัวแตกแล้ว นี่ นี่นะเล่นมั่วงานนี้นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ชก กระโดดถีบอ๋อถีบไม่ได้เว้ย นี่จะไปกับพี่เหรอน้องอะนี่โอ้ยมันบล็อกว่าวะ เจาะยางเจาะยางได้บอนี่ <laughs> โอ้ยมันละงานนี้ ชนะนะฮะ มันละงานนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะกับเกมนี้นะครับ ถ้าจะเล่นได้มันต้องซื้อว่ะ ตัวนี้ BSAI นี่มา next เลย นะครับตัวนี้ มีด่านเดียวนะครับไปสตาร์ทเลย นะครับผม ตัวเราเป็นไอ้เหลืองนะฮะตัวเรา มาครับเกมนี้เอาไว้เล่นแบบว่าระบอกระบายนะครับผม <laughs> เยอะไปเลยนะเกมนี้มา โหลดได้ครับผม มีภาพสวยสดงดงามเย็ดเท่ อาจจะแหลกงงหน่อยขอไปครับผมเดี๋ยวโบเต้นเดี๋ยวโบเต้นโชว์ มา โจโจโจบีบอยโอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกเดี๋ยวปรับภาพได้บ่ปรับภาพอะไรเว้ย มาโอ้ย แหลกแหลกชิบหาย โอ้ยให้ตีหน่อยให้ตีหน่อยโอ้ยใหญ่ ให้ได้ตีให้ต่อยหน่อยอย่าเพิ่งใจเย็น ให้กูต่อยไหมฮะ โอ้ยเหี้ย เจาะยางครับโอ้ยโดนลุมอย่างเดียวเลยโอ้ย ไอ้ ไอ้ ให้ต่อยบ้างสิหำเอ้ย อย่าโอ้ยจะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว2 นาที โดนลุมอย่างเดียวเลย ให้เตะหน่อยเว้ยขอสักหมัดขอสักดอก ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยนะอู้เลือดเต็มอาบหน้าโอ้เลือดอาบหน้าเลยไม่ใช่อาบหน้าอาบตัวมารอบสอง มา อุ้ยให้ติดทำหน่อยฮะแก้แค้นแก้แค้นระบายระบาย นี่นะ แขน หมดหรือยังวะหมดหรือยังหมดหรือยัง ต่อยขอสักหมัดขอสักหมัด เอื้อนี่เนี่ย นี่บีบอยโชว์เลย จอยาง นี่โชว์ท่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เลือดท่วมตัวเลยยัดแค่เลือดสาด โอ้โหดื้อจะแพ้ไม่ได้ครับงานนี้ ต้องเต้นโชว์ครับ ชีวิตยังเอ้ยเลือดจะไม่หมดเลย2 นาที2 นาทีเริ่มมั่วแล้วงานนี้ นี่นะ นี่นะนี่จะตายไหมจะตายไหมฮะ เตะโชว์นี่ โอ้โห กว่าจะชนะได้นะครับรอบสามครับ เจาะยางก่อนครับเจาะยางเจาะยางเจาะยางก่อนเจาะยางก่อนนี่ขอเตะสักหน่อยเลือดท่วมตัวเลย อัดคลิปหน่อยอาจจะแหลกหน่อยครับผมขออภัยนะฮะกับการแหลกนะครับลิงก์เราอยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ นี่ต่อย โอ้ย โดนทาดตอนหัวจังๆเลยเมื่อกี้นี่ขอเอาคืนบ้างได้หมอฮะ2 นาที เอาคืนบ้างได้บ่ฮะ โอ้โห โอ้ AI ทำไมเก่งเลย AI AI ทำไมเก่งนี่ฮะ จะสู้กับพี่น้องฮะเจาะยางไว้ก่อนครับโอ้โหโดนเจาะยาง จะแพ้บ่ได้นะงานนี้ จะแพ้ไม่ได้นะ โอ้ แพ้ จนได้นะ โอ้ทำไมมันเก่งงี้มะ มาอีกครั้งหนึ่งมาเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ ดูท่านี่ท่าอะไรวะ โชว์ เหนื่อย ถอยก่อนครับถอยก่อน สี่เหลี่ยม ต่อยครับโอ้ โจ นี่ ต่อย ทำไมมันบล็อกวะทำไมมันบล็อกวะ ฮะทำไมมันบล็อกทำไมมันบล็อก มึงบล็อกเหรอโอ้ยโจ ให้ต่อยหน่อยสิให้ต่อยสิ ให้บ้างให้บ้าง โอ้โอ้ ไม่ยอมไม่ยอม นี่ แน่ มา ไหมมาไหมมาไหมมีควงใส่ควงใส่เลยควงใส่เลยฮะ มาไม่ยอมเว้ยไม่ยอม มานี่ควงสว่านใส่เลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วลุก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  จะเอาอีกไหมฮะโอ้ยไม่น่าลุกเลยเว้ย หมุนอีกครั้งหนึ่งมาจะเอาอีกไหมจะเอาอีกไหมฮะนี่หมุนใส่อย่างเดียวครับ ไปนี่หมุนอีกครั้ง มา นี่นะ ตายแล้วแค่ เอาละนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะสำหรับนี้ก็นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะฮะเอาทับไปแล้วครับเมมเต็มละงานนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับบอกแน่นอนนะครับว่า เกมนี้มันสุดยอดนะครับผมทำกันในคอมเลยในคอมใน PSP เลยนะครับผมนะก่อนครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะฮะ